Det er mega ulækkert. Men sådan
สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบ by โมนาค่ะ วันนี้โมนาจะพาตรวจโควิด-19 เนาะ อันนี้เป็นการ test ครั้งที่3หลังจากครั้งที่2หลังจากเราได้รับวัคซีนเข็มที่1เนาะ โมนายังไม่ได้ทำคลิปเลยอ่ะ ถอดแล้วก็เตรียมปั่นจมูกได้เลยเนาะ ตอนนี้ก็แกะที่ปั่นจมูกแล้วค่ะ เตรียมแย่เลย เอาแย่จมูกเลยค่ะ ปั่นข้างละ15นาที15ครั้งนะคะ อู้ยจามค่ะ โอ้ยจามฮัดฉิก
Nu skal du læse næste gang. Mose, hvornår skal du have det slik?
Nå, next uge, next måned, ja, 22.
เอาไม้คัตเติ้ลบัดจิ้มเสร็จลงในหลอดเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วเราเตรียมพร้อมจะหยดเนาะ หยดกันเลยค่ะ 1 2 3 3 หยดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูผลกัน มันก็จะวิ่งขึ้นไปเนาะ ยังไม่ขึ้น ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ดูกันเลยค่ะ เห็นชัดๆเนาะ หลังตรวจนี้ 15 นาทีถึง 30 นาทีนะคะ เรารู้ผลทันทีเลยเนาะว่าเรามีโควิดหรือไม่มีโควิดเนาะ ในตัว มันก็จะเห็นอย่างนี้ทันทีเลยค่ะ ผลตรวจของเราจะแจ้งใน SMS ของโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ แล้วเราก็จะมีโชว์ทุกครั้งที่เราจะไปเดินในที่สาธารณะเนาะ สามารถโชว์ได้ทุก ถ้ามีใครสอบถามหรือว่าอยากจะรู้ว่าเรามีผลโควิดไหม